สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน B นะคะ เรามาดู Life in the U K นะคะในหัวข้อที่ชื่อว่า A Long and Illustrious History ตอนนี้เป็นตอนที่ สาม นะคะ ไปเน้นเรื่องของ The Middle Age นะคะอ่ะ เรามาดูกัน The Middle Age นะคะ a period after Norman Conquest till หนึ่งสี่แปดห้า ช่วงตั้งแต่ Norman Conquest นะคะที่ประเทศคนนอร์มันเข้ามาบุกรุกนะคะ จนถึงปี หนึ่งสี่แปดห้า เขาเรียกว่า the Middle Age แล้วก็เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Medieval Period นะคะในช่วงนี้เนี่ยมันจะมี constant war ก็คือมีการต่อสู้การสู้รบอย่างต่อเนื่องเลยนะ โอเค English kings ค่ะ fought with the Welsh, Scottish and Irish noblemen for control of the land อย่างที่บอกว่าเขามีการต่อสู้กันนะคะ King ของประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็ต่อสู้กับ Welsh, Scottish แล้วก็ Irish noblemen เพื่อที่จะเหมือนกับแบบแย่งดินแดนกันนะนะเป็นเรื่องปกติของเมื่อสมัยก่อนเนาะเขาก็แย่งดินแดนกันต่อสู้กันนะคะ In Wales ค่ะปี หนึ่งสองแปดสี่ the English able to establish their rule. King Edward ที่ หนึ่ง of English นะคะ um, of England นะคะ introduced the status of บีอาจจะ pronounce ผิดนะคะ ขอโทษนะ Rutland ซึ่งก็คือในปี หนึ่งสองแปดสี่ King ของอังกฤษนะคะเออ King ได้ uh, introduce เนี่ยค่ะได้ status คือพระราชบัญญัตินะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าชนะนั่นแหละ แล้วก็ตั้งพระราชบัญญัติ of Rutland ขึ้นมา Status of Rutland นะคะ ในปี หนึ่งสองแปดสี่ เป็นการผนวก annex Wales to the Crown of England เป็นการรวม Wales เข้ามาอยู่ในอังกฤษในปี หนึ่งสองแปดสี่ คุณอาจจะต้องจำนะคะ แล้วเขาก็มีการสร้าง huge castle including Conwy ก็คือรูปที่ หนึ่ง นะคะ คืออันนี้ Conwy แล้วก็ Caernarfon ถ้าบี pronounce ผิดขอโทษนะคะ were built to maintain this power เป็นการสร้างอันสองของ castle นี้สองวังนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่ในเวลส์เพื่อที่จะบอกว่าเนี่ย King of England เนี่ยเป็นเจ้าของแล้วนะคะ In the middle of fifteenth century นะคะ ในช่วงกลางของ century ที่ สิบห้า the last Welsh rebellion has been defeated คือในช่วงปีเนี่ยค่ะ middle fifteenth century คนกลุ่มที่พวกต่อต้านนะคะของเวลส์นะคะ has been defeated ก็คือเขาได้ถูกปราบหมดแล้วนั่นเองนะ English law and English language were introduced ในช่วงนั้นก็ English law ก็กฎหมายของอังกฤษ แล้วก็ภาษาอังกฤษก็ได้เข้าไปนะที่เวลส์นะคะ In Scotland, English were less successful. In the, the thirteen fourteen, the Scottish led by Robert the Bruce defeated the English at the Battle of Bannockburn. Scotland remained unconquered by the English. ที่สกอตแลนด์นะคะประเทศอังกฤษเนี่ยเขาไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ การที่คนอังกฤษจะมาบุกรุกชาวสกอตแลนด์นี่นะคะโดยเฉพาะในปี หนึ่งสามหนึ่งสี่ นะคะ คนสกอตแลนด์โดยผู้นำที่มีชื่อว่าโรเบิร์ตเดอะบรูซนะคะ เขาได้นำชาวสกอตแลนด์เนี่ยชนะผู้บุกรุกคนอังกฤษนะคะที่ The Battle of Bannockburn คุณต้องจำนะคะ The Battle of Bannockburn นะคะคือสกอตแลนด์นะคะคนคนสกอตแลนด์ชนะคนอังกฤษที่การสู้รบครั้งนี้และประเทศสกอตแลนด์ remain คือคงเอาไว้นะคะการที่ไม่ถูกครอบงำการที่ไม่ได้ถูกบุกรุกลุกรานโดยคนอังกฤษนะเขา remain unconquered ก็คือไม่ถูกบุกรุกนะคะ ต่อมาที่ไอร์แลนด์นะคะ Ireland at the beginning of the Middle Age Middle Age Ireland was an independent country ในตอนแรกเริ่มของในยุค Middle Age นะคะ ยุคกลางเนี่ย ไอร์แลนด์เป็นประเทศที่ independent ก็คือเป็นประเทศประเทศที่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรอะประเทศเดี่ยว ประเทศที่แบบเป็นอิสระ The English first went to Ireland as a troop to help the Irish king and remained to build their own settlements. คนอังกฤษนะคะได้เข้าไป the first went to Ireland to Ireland as a troop ก็คือได้ส่งกำลังทหารเนี่ยนะคะเพื่อที่จะคือคนอังกฤษได้เข้าไปในไอร์แลนด์อันดับแรกเลยเนี่ยเพื่อส่งทหารเข้าไปช่วย Irish King ให้ไปช่วยกับพระราชาของที่ไอร์แลนด์นะคะเออแล้วเขาก็อยู่ต่อ คือพวกพวกทหารที่ส่งพละกำลังส่งพลกำลังไปเนี่ยเขาก็อยู่ต่อ remain to build their settlement ก็คือไปอยู่ต่อแล้วไปตั้งรกรากอยู่ที่ไอร์แลนด์เลยนะคะหนึ่งในปีหนึ่งพันสองร้อยในปี หนึ่งพันสองร้อย นะคะ The English rule area of Ireland The Pale around the Dublin นะคะ เขาได้ตั้งที่ทหารที่เขาส่งไปอะค่ะ เขาได้ settle ใช่ไหมคะ เขาได้ไปก่อสร้างรกรากอยู่ที่ไอร์แลนด์ แล้วในปี หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย คนอังกฤษที่ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ เขาก็มีพื้นที่เป็นของเขาเองนะ เขามีพื้นที่เป็นของเขาเองในประเทศไอร์แลนด์ พื้นที่อันนั้นเนี่ยเรียกว่า The Pale นะคะ อยู่แถวแถวอยู่ around Dublin นะคะ อยู่รอบๆ Dublin เป็นที่ที่คนอังกฤษไปอยู่นะคะ เรียกว่า The Pale The English King Authority has been accepted by some of important lords in other part of Ireland. Irish King, เอ่อ English King Authority ก็คืออำนาจของคน เอ่อ อำนาจของพระราชาของอังกฤษเนี่ยนะคะ เขาก็ได้รับการยอมรับจาก จาก เขาเรียกอะไรอะ จากขุนนะ ขุนนาง important lord นะคะ ที่อยู่รอบๆ ที่อยู่ในส่วนต่างๆของประเทศไอร์แลนด์ มันเหมือนเป็นการยอมรับโดยปริยายอะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของ Wars Abroad นะคะ ก็คือสงครามต่างเมือง Many knights took part in the Crusade. Crusade um, a series of religious war. Crusade ก็คือสงครามที่เกี่ยวกับศาสนานะ European Christian fought for control of the Holy Land. ชาวคริสเตียนนะคะ คน คนยุโรปที่เป็นคริสเตียนเนี่ย เขาต่อสู้เพื่อที่จะแย่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะ to control the Holy Land ก็คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ The Hundred Years War สงครามนะคะ ที่มีชื่อว่า หนึ่งร้อย ปี สงคราม หนึ่งร้อย ปีนะคะ A long war with France คือคนอังกฤษทำสงครามกับฝรั่งเศสนะคะ สงครามนี้มีชื่อว่าสงครามร้อยปีก็จริง แต่ว่าจริงๆแล้วเขาทำสงครามกันยาวนานถึง หนึ่งร้อยสิบหก ปี คุณต้องจำนะคะ The most famous battle of the Hundred Years War ก็คือ The most famous ก็คือที่ famous คือที่มีชื่อเสียงเป็นการทำสงคราม อ่า เขาเรียกอะไรนะ เป็นการรบที่มีชื่อเสียงที่สุดของสงคราม หนึ่งร้อย ปีนี้นะคะ ก็คือ The Battle of Agincourt ก็อันนี้ก็ต้องจำอีกนะคะ เป็น the most famous battle ก็คือ Battle of Agincourt อยู่ใน Hundred Years War นะคะ ในปี หนึ่งสี่หนึ่งห้า อ่ะ จำไป เกิดอะไรขึ้นคะในปี หนึ่งสี่หนึ่งห้า Battle of Agincourt King Henry ไฟว์ ค่ะ เขาได้นำชาวอังกฤษนะคะ เยอะมากมายเลยนะ Outnumber English Army defeated the French ก็คือเอาชนะคนฝรั่งเศสนะคะ แล้วในช่วงนั้นนะคะ The English left France in fourteen fifty คือในช่วงในยุค หนึ่งสี่ห้าศูนย์ เนี่ย อังกฤษก็ left ก็คือออกจากฝรั่งเศสค่ะ ต่อมา The Black Death Feudalism the system of land ownership อันนี้คุณต้องจำนะคะ Feudalism คือระบบของ land ownership คือระบบที่ควบคุมพื้นที่ควบคุม land ซึ่งกฎอันนี้เนี่ยนะคะระบบนี้ใช้โดย Norman คือพวกคนนอร์แมนทั้งหลายนะคะ The king gave the land กฎนี้นะคะมันก็คือการที่ the king gave land to his lord in return for help in war ก็คือ king Feudalism นะคะก็คือ system of land ownership ทำโดยการที่ king พระราชาให้พื้นที่ให้ที่ทางนะคะให้กับ lord ก็คือขุนนางของเขา เพื่อที่ขุนนางจะได้ช่วยเหลือในเรื่องของสงครามเป็นการทดแทนนะคะอ่ะ lord ที่มี land นั้นเขาเรียกว่า land owner send a certain number of men to serve in the army ก็คือคนที่ได้รับ land ไปก็เรียกว่า land owner นะคะเขาก็จะส่งผู้คนคนงานนะคะมาช่วย to serve in the army ให้ให้ให้กลับมาทำสงครามอะอย่างที่บอกว่าในช่วงนี้ในยุคนี้เขาทำสงครามกันมากเลย เพราะฉะนั้นผู้คนทหารก็จำเป็นนะคะ ต่อมา some peasant นะคะ peasant คือชาวนาชาวไร่ have their own land but most were serf ก็คือ ชาวนาก็มีมีมีพื้นที่มีที่ทางนะคะของเขาเองเหมือนกัน แต่ว่าที่ทางนี้ไม่ใช่เป็นของเขาจริงๆ มันถูก land เนี่ยนะคะ ถูก คือเหมือนกับเป็นเป็นที่ของ landlord แล้ว landlord ก็ให้กับ peasant ทำงานให้อีกทีหนึ่งนะคะอืมพวกเขาเหล่านั้นนะคะ the some uh, the peasant นะคะ เขามี small area ซึ่งเป็น land ของ landlord นะคะ ซึ่งเขาสามารถที่จะ grow their own food ปลูก ปลูกข้าวปลา ปลูกปลูกอะไรนะ ปลูกผักปลูกอาหารน่ะนะ คือทำอาหารได้ ปลูกข้าว ปลูกอะไรอย่างเงี้ย ปลูกผลไม้ได้นะคะ In return ในทางกลับกันนะคะ พวกเขาจะต้อง work for their lord and could not move away สรุปก็คือ peasant นะคะ ชาวนาชาวไร่ มีที่ทางเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วที่ทางนั้นน่ะ แค่ให้ปลูกผักปลูกหญ้า เอาไว้กินเอาไว้ใช้นะคะ ที่นั้นจริงๆแล้วเป็นของ landlord นะ คือเขาให้ที่ไว้ปลูกทำให้งาน แล้วก็ไม่สามารถที่จะย้ายไปไหนได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ย system แบบนี้เนี่ยนะคะ นอกจากที่จะใช้ที่อังกฤษแล้วนะคะ system แบบนี้ใช้ที่ Southern Scotland ด้วย North of Scotland land was owned by member of clans Prominent family คือ North of Scotland ทางตอนเหนือของสกอตแลนด์นะคะ พื้นที่ที่ทางนะคะ จะเป็นของ member of clans ก็คือเป็นแบบตระกูลใหญ่ๆ แล้วก็เป็นตระกูลสำคัญด้วยนะคะ พวกที่ตระกูลใหญ่ตระกูลสำคัญเนี่ยเขาก็มี land นะคะ ในปี หนึ่งสามสี่แปด นะคะ a disease from a plague นะคะ กาฬโรคนะคะ disease อันนี้นะคะ ในปี หนึ่งสามสี่แปด came to Britain อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า the Black Death นะคะ เป็นการตายที่แบบว่าด้วยโรคนะคะ ที่ยิ่งใหญ่ที่แบบมากมาย One third of England population die, same as in Scotland and Wales. The Black Death มาจากกาฬโรคนะคะ from plague นะคะ นี่ต้องจำ from plague. One third of England population ก็คือ หนึ่งใน สาม ของประชาชนประชากรของอังกฤษนะคะ ตายแล้วก็เป็นแบบเดียวกันเลยที่สกอตแลนด์แล้วก็เวลส์ Following the Black Death การที่เกิดการตายมากมายแบบนี้เนี่ยทำให้ less need to grow cereal ก็คือเนื่องจากคนมันน้อยลงไง เขาก็เลยไม่ต้องการที่จะปลูกพืชปลูกธัญพืชอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าคนมันน้อยลงไง Labor shortage and peasant demand higher wages เป็นเพราะว่าคนน้อยลงนะ ก็เลย labor shortage ก็คือไม่มีคนทำงานแล้วค่ะ แล้วชาวนาชาวไร่ก็ต้องการค่าแรงเพิ่มมากขึ้น เป็นเพราะว่าคนน้อยลงนะ คนทำงานไม่มี New social classes appear. Gentry, owner of a large area of land กลายเป็นว่ามีสังคมใหม่ขึ้นมา new social classes นะคะ สังคมใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่า gentry ค่ะ Gentry นี่ก็คือ owner of a large area of land ก็คือมี gentry เนี่ยมีพื้นที่ในครอบครองนะคะ มีที่ทางในครอบครองเนี่ยกว้างใหญ่มาก ๆ เลยนะ เป็นสังคมใหม่ที่ขึ้นมา People left countryside to live in towns. Development of a strong middle class. คนเริ่มออกจากชนบทนะ คนเริ่มออกจากชนบทเพื่อที่จะไปอยู่ในเมืองหลวง แล้วทำการแบบนี้นะคะทำให้เกิด development ก็คือการพัฒนาขึ้นมาของ middle class กลายเป็นว่าคนไปทำงานในเมืองก็เป็น middle class นะคะ เป็นชนชั้นกลางขึ้นมา In Ireland นะคะ the Black Death kills many of the Pale จำ the Pale กันได้ไหมคะ The Pale ก็เป็นพื้นที่ที่คนอังกฤษไปอยู่นะคะ ที่ไอร์แลนด์เนี่ยการตายนะ Black Death เนี่ยนะคะทำลายนะฆ่าผู้คนนะคะใน The Pale เนี่ยเยอะมากเลยนะ The area controlled by the English นะทำให้พื้นที่ที่ control by the English เนี่ย Became smaller. The Pale ตอนแรกใหญ่ใช่ไหมพอมีการตายเกิดขึ้นมากขึ้น The Pale ก็ลดลงลงมา พอ The Pale ลดลงมาเนี่ยการ control ของคนอังกฤษที่ The Pale ก็ลดลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าคนน้อยลง อ้าว จบแล้วนะคะสำหรับบทนี้ โอเคค่ะ ก็ค่อยๆทำไป ค่อยๆฟังให้คุ้นหูนะคะ แล้วคุณก็จะจับใจความได้ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในบทที่ สี่สำหรับบทนี้ สวัสดีค่ะ